สวัสดีสวัสดีครับนะเดี๋ยวมื่อนี้ก็มาจากตัดอ้อยครับพี่น้องนะเดี๋ยวก็จะมารัดงัวไอ้แม่เอางัวเขาคอกต่อ นะว่าจะขายงัว หาค่าน้ำมันกลับสาแก้วกลับไปขายรถงัวก็ถือหลายตัวนี้ครับพี่น้องเอ้ยนะเออขี่งัวขายเบิดคอกแล้วเหลือแต่งัวแบบที่เนี่ยนะ <laughs> งัวก็ถือหลายตัวละห้าพันตัวละสามพันตัวละสองพัน
บัดขี้งัวเราแพง
โอ้ย <laughs> ถือคักถือนะ
บัดขี้งัวเราบัดแพง
เออขายขี่งัวก็ได้งัวขายไม่ได้เลย <laughs> หาค่าน้ำมัน กลับไปขายรถสักแก้วขายงัวเนี่ยขายงัวแม่เนี่ยเบิดเลย <laughs> ไปเลี้ยงงัวมันไหนแม่วะเนี่ย
เรื่องให้
อ๋อเลี้ยงงัวมันจะให้ ไปไปเขาข้อคุณไปทางไหนแล้ว
เอาเอาเอา
หากินมันแก้วบ่ มาครับ นะสวัสดียามมื้อแลงครับไอเสียมก็อยู่ที่จังหวัดชัยภูมินะครับอำเภอบ้านขวาวเด้อนะบ้านตลาดแรงหมู่สิบสี่นะครับผม นะพาเบิ่งงัวพุ่นอีแม่เรางัวเขาคอกยามมื้อแลงมันก็จะดื้อนะครับมันบ่ยอมเข้ากันมันพุ่นแล่นไปพุ่นแล่นไปพี่ นะนี่งัว นะ มื้อแลงยามมื้อเช้ามื้อแลงไอเสียมก็จะมีอาหารเสริมครับคือมาม่านั่นเองมาม่าแห้ง <laughs> มาม่าแห้ง <laughs> นี่ตัวนี้เป็นล่ำปีสกินครับโอ้นึกว่าจะตายแล้วต่อได้น้อย นะตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งครับผสมที่หลอดเทียมมาครับ นี่ลูกลูกลูกเออแม่มันตัวนั้นครับตัวหัวบ้านๆธรรมดาเนี่ยแต่ว่าลูกออกมางามงามตัวแม่ลูก เค เอฟ สามหนึ่ง นะตัวนี้เป็นลูก ซี วาย ศูนย์เก้าหกครับ ตัวนั้น ตัวนั้นลูกไอ้กัปตันผ้ารวย นะนี่ครับบรรยากาศยามมื้อแลงครับอีสานบ้านเฮา นะ อพออยู่พอกินครับพี่น้อง นะ มันบ่สวยหรูหรอกครับแต่ว่ามันก็อยู่แล้วสบายใจที่สุด นี่งัวน้อย อ่างัวน้อยตัวนี้ตัวผู้เด้อ อ่าตัวนี้ชื่อน้องมาตัง อ่าน้องมาตัง นี่แดงดี นะ อ่าตัวนี้ ตัวนี้ชื่อมณีแดง นี่ตัวเมียลูก เค เอฟ สามหนึ่งเหมือนกันตัวนี้ลูก ซี วาย ตัวนี้ผสมติดป่ะแม่ จากการผสมจากเดือนแล้ว เสียได้ค่าผสมนี่เบิดเป็นหลายเป็นหมื่นแล้วเนี่ย ค่าได้ผสมทั้งป่วย นะเดี๋ยวไปกินในคอกลูกไปเข้าคอก นะ ตัวนี้เป็นแม่ลูกอ่อนครับนะลูกตัวแม่ลูกของตัวนั้นผสมซีวะเอ่อผสม เค เอฟ สามหนึ่งตัวนี้ลูก เค เอฟ สามหนึ่งกัน งามงาม นะ นี่แม่ลูก นะทีนี้ลูกกัปตันพารวย อ่าเนี่ยแม่มันบ้านนะสิแหละครับพี่น้องผสมออกมา ไปเข้าคอกเข้าคอก นะไปเข้าคอกเร็ว
อ่าแล้วบ่มี ฉีดยาให้นะ
เออเดี๋ยวรอหมอมาฉีดยาครับพี่น้อง นะงัวน้อยมันสะดือบวม เดี๋ยวต้องโทรให้หมอมาฉีดยาให้ นะ โอเคครับวันนี้ก็ล่ำลาพี่น้องกันไปซ้ำนี้แล้วเนาะ นะกราบสวัสดีปีใหม่สุขทุกคนนะครับผมวันนี้ไปแล้วผมสวีดัสสวัสดีครับเอาบรรยากาศบ้านในเสียมาฝาก